โดนแล้วโดนแล้วไปก่อนละพี่ดำได้ตัวแล้ว เดี๋ยวไปไง เบิ่งไหนเบิ่งไหน โอ้ ไอตัวที่กึบนะบอก
ใช่ใช่ใช่
โคตรเลย คอกตัวนี้หรือเปล่า
นั่นแหละคอกผมไม่เห็นคอก
เออ
จากนี้ไป
โอ้โห สุดยอดเลยพี่ดำ
น่าจะโล4แล้วเนาะ
โอ้โหโคตรใหญ่ครับตัวนี้ กัดอะไรเนี่ย
เหยื่อสดเหยื่อสดกบ
กัดกบ กินกบ โอ้จัดการแม่คอกซะแล้วครับ
ไม่คอกไม่คอก
สุดยอด
กัดไปรอบหนึ่งแล้วเนาะที่ผมบอกว่า ใจน่าจะประมาณ
โอ้ใหญ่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 จริงตัวนี้
ถึงไหมโลซี น่าจะถึงอยู่นะ
ได้อยู่ผมว่า โล3โล4ขอเอาไปลงคลิปหน่อยนะ โอ้ย โล3โล4บุขาดแล้วตัวนี้นะ
อ้วนด้วยนะ
สุดจัดสุดจัด โอ้ย
นี่แหละของแท้นี่ต้อง2-3 วันนี่
คอกไอชอน
ปลาเขาเราหล่อ โดนแล้วโดนแล้ว พี่ดำหรือพี่เปา อึ๊บ ใครโดนใครโดน พี่ดำบ่ โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วกองหนุน โดนชะโดบ่ ไงบ่
นี่ผมมาตีรอบนึงเนี่ยตรงนี้น่ะมัน
ควักบ่หรือแมง จอนบ่ โอ้ เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวพี่นี่
โอ้ยลายนี้บ่
อยู่นั่นนี่อยู่นั่น เนี่ยมันติดไอ้
ไม่ต้องหย่อนไม่ต้องหย่อนเดี๋ยวมันก็ขึ้นเหมือนพี่ดำว่าแหละ
แต่อันนี้ความคิดมันไม่รู้
มันต้องเอาอากาศบ้าง
เดี๋ยวมันก็มาแล้วนี่
นั่งไงนั่งไง
เห็นไหม เอาคราวนี้มันจะหลุดออกจากนี้ ยังอยู่พี่ดำ
ใจเย็นใจเย็นพี่ ล้างไว้ล้างไว้
โยกไว้โยกไว้
โอ้ย
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้
ฟังเสียงว่าสวม
เล่นหมุนป่ามาเลยผมก็ได้ โอ้
เอาค่อยๆดึงค่อยๆดึง
เอาจนได้เอาจนได้
เอา มาคราวนี้มาเอามาเอามา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้ย
ใจเย็นพี่ เข้าลึกไหมตัวนี้
น่าจะนะฟังเสียงกัดนี่นะ
ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
มาแล้วท่านผู้ชม
โลกว่า2 โล
เบิ้ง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 
นี่เจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นตลอด
เอามาเอามา
โอ้คันกวงครึ่งหนึ่ง
เอามาเอามาก่อนเอามาก่อนโอ้โห
ให้คีบไหมให้คีบไหม โอ้ ใส่สองได้ไหมนี่
คีบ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 
คีบไหมคีบไหมพี่ดำ เดี๋ยวคันหักเดี๋ยวคันหัก
จับไปนะจับไปขึ้นนะ ยกมายกไปขึ้นมา
เอ้ยมีสองครับ
มีซองใช่ไหม
สุดยอดสุดยอดสองไปสามแล้วมั้งนี่ ได้บ่สาม
ได้อยู่ไหม
เกือบเกือบเกือบ
เกือบสามเนาะ โอ้ย นี่เจ้าถิ่นอีกแล้ว
เอาเข้าไปลึกๆเอาเข้าไปลึก
ไปเอาขึ้นฟังก่อน
เอาขึ้นฟังก่อน
ๆนู่นสวบอยู่ ฝากอุ้มนะ
ไอ้ปลาจ้อนไม่ใช่ปลา
ปลาจอนบ่
โอ้ย
ผมได้ยินแต่โดนอยู่แต่ไกลๆพุ่นนะ
โอ้ได้ยินแต่เสียงสวบเนาะหมด
มาแล้วมาแล้วท่านผู้ชม โอ้ เล่นหมุนป่ามา
นึกโอ้อันนี้ออกเลยแวบแวบเลยอ่ะ
ไอ้หลอกออกแสงเลยที
มาแล้ว
เลย
โอ้ย
ที่เอามันเข้าปลาผมกลัวมันจะไอ้นี่ไง
ชะโดหนองหานท่านผู้ชมเอ้ยโอ้ กินอะไรครับกินกบเหรอ
เอาเจ้าถิ่น
กบ
เอาเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเอา ช่องไหนช่องไหน
นี่พี่ดำครับ
โอ้โหกำลังสวย
สุดจัดสุดจัด
ซองได้ไหมซองสามนะ
โอ้ยสาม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 ได้เกือบสามเนี่ยไม่
สองได้ครับสอง
ขาดสามอยู่ถ้าขาดก็ขาดไม่เยอะนะ
gripper เดี๋ยวลองชั่งดู เอา gripper คีบปากมันดูรู้เลย
ขอหน่อยพี่ดำยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อยแป๊บนึง
เดี๋ยวให้เพื่อนคีบก่อน สะโดหนองหานท่านผู้ชม
พยายาม
เห็นไหม
ว่าคงมีสักวันหนึ่ง
สมกับความพยายามของพี่ดำตามมาหลายวัน
5 วันวันนี้เลยนะ
นะ ดูสิดูกิโลมันบอกกิโลอยู่
เกือบ 3นะพี่อ่ะอันนี้สอง
ฝั่งนี้ปอน สองกว่า
สองกว่าเกือบ
สามได้ครับสามได้ไซส์นี้สามครับ สุดจัดครับ
วันนี้ มือไอ้นี่วันนี้สองเต็ม
สองแต้มแล้ว
เตะ
ปลาข้อใหญ่พ่อคนเดียว
ปากคอใหญ่ เต็มหนึ่ง
เหยื่ออะไรเมื่อกี้กบ
กบ